สวัสดีครับ มาพบกับรายการนี่สิของจริงโดยอาจารย์สุรชัยวันนี้มาเสียงดนตรีวันนี้นำเสนอเครื่องดนตรี ราคาประหยัดเรามีการสอนก่อนซื้อด้วยนะสนใจนะฮะอยากให้ลูกหลานรู้จักด้านดนตรี ผู้ใหญ่เราอยู่ในบ้านนะฮะอยากเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์แก้เครียดช่วงนี้ก็โควิดเราออกไปไหนไม่ได้เอาเรียกวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์จะได้ไม่เครียดนะฮะคีย์บอร์ดจำหน่ายเพียงหลักพันนะฮะคุณภาพหลักหมื่น มีการสอนก่อนซื้อนะเครื่องทุกตัวเล่นเป็นเพลงร้องได้ทุกเพลงนะฮะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานด้านดนตรีมาก่อน นับหนึ่งถึงเจ็ดก็เป็นนักดนตรีนะฮะโดยอาจารย์สุชัยมีการสอนก่อนซื้อด้วยนะฮะคลายเครียดได้นะฮะเหนื่อยมาเล่นดนตรีก็หายเหนื่อยเครียดมาเล่นดนตรีก็หายเครียดท้อมาเรา ลืมเรื่องท้อไปเลยเพราะเพลงมันจะมาเข้าในเขาเรียกเหมือนยาชนิดหนึ่งนะฮะอารมณ์เราจะดีนะฮะ ก็สนใจนะฮะโทรมาได้ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ขอบคุณทุกท่านที่รับชมยังไงกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้า add ไลน์มาได้นะศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่หรือ Facebook อจุดสุรชัยก้อมน้อยหรือสุรชัยก้อมน้อยนะฮะมีเสื้อแดงกับเสื้อสีดำก็ add มาก็ได้นะฮะหรือโทรมาศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอให้มีความสุขกับการรับชม คลิปวิดีโอที่อาจารย์ได้ สอนวิธีการเล่นแบบง่ายๆเป็นไม่ใช่วิชาการนะเป็นวิธีการเล่นแบบง่ายๆโดยไม่ต้องมีพื้นฐานด้านดนตรีมาก่อนนะฮะเพียงนับหนึ่งถึงเจ็ดก็เป็นนักดนตรีได้แค่นิ้วจิ้มไปก็เป็นเพลงแล้ว อ่าร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกันพี่น้องชาวไทยทุกท่าน พี่น้องชาวไทยทุกท่านให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคนให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคนปีใหม่ก็ให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้ถูกหวยทั้งล่างทั้งบนเจอแต่คนจริงใจไมตรี ชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลารุงสีให้โสดปีนี้ค่อยได้เข้าหอ ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยค่อยรวยทั่วกันพี่น้องชาวไทยทุกท่าน พี่น้องชาวไทยทุกท่านให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคนให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน ใครจนให้รวยปีนี้ให้ดวงดีเหมือนมีแพนด้าตลาดนัดโรงเรียนวัดวาจัดงานบรรยายวนมารอโรงงานขอให้รุ่งเรืองเล่นการเมืองให้เป็นสส ผู้ใหญ่กำนันอบตสทสจโชคดีทั่วกัน นะครับก็ขอให้รวยให้รวยนะฮะอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะ ให้พ้น จากวิกฤตด้วยกันนะเราจะสู้ด้วยกันนะครับวันนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
นี่สิของจริง